ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หกหนึ่ง หกหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย พิเศษได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย ปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า